โอเค อ่ะตังปืนแมกนัม
เดี๋ยวผมเต็มแป๊บ
เอ้ยเออ reload ปืนพกดิ
อ่ะ
reload ปืนพกเออ
เรียบร้อยแล้ว
เออมันให้ไม่ได้ว่ะ
โด
โด ช่างมันเถอะไปอ้าวมันยิงกูแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อ ไม่ซื้ออ่ะ
เออหลังโด โดน double แน่ มาให้กูจับซะดีๆ
เดี๋ยวมึงอย่ารีบจับสิ
มันวิ่งไปหามึงแล้วมึงลงมาล่างดี
อ้าวไม่ทันหรอก เร็วไปเยอะน้อง ทำไมคุณมึงถามด้วย
นั่นแหละ พี่แกเป็นมวยเก่าเอาเร็วตังจับแล้วจับแล้วเร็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 ว
เออทำไมมันกดบีกูบีแล้วนะ
ดึง เออ เออ โอ้ย อีบ้า
ยิงแม็กเกอร์ได้ไหมยิงมันยิงเลย
เฮ้ยจับแล้วตังตังเร็วเร็วเร็ว ไม่ได้
กดบีแล้วสาม
อ๋อ
เป็นไง
เออ จะหลุดไหมวะเนี่ย โอ้ย โดนตอกไข่กี่ครั้งแล้วเนี่ยคริส อย่ายิงมันดิ เอาจับแล้ว มา
ยิงขู่เฉย
เร็วต่อยิงขู่มันก็เปลืองกระสุนเนี่ย มันไม่ใช่โจรห้าร้อยสักหน่อยที่ยิงขู่แล้วมันจะกลัว
ๆกระสุนกูเหลือ
เออ
ยิงอยู่ขานไม่
อ่ะมึงมึงลองไปจับดิคราวนี้อ้าวปีนไปไหนวะนั่น ลงมาดิ ไม่ใช่ลิงเฮ่งเจียซะหน่อย
กูปาระเบิด
เอ้ยมันยิงอุ้ยเกือบ
ยิงกูไม่โดนหรอกกูอยู่ตรงนี้
ลงมาอ่ามึงจับดิคราวนี้กู
เดี๋ยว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 ไหนวะ
กูจะสลัดบ้างคริสแข็งแรงอยู่แล้ว
พอกูเดินมาพวกมึงเดินไปที่อื่น
มึงอ้อมหลังอะอ้อมหลัง นั่นแหละอ้าว
ไอ้จัดแล้วมันเล็งกูไง
นั่นแหละจับจับ
ไม่ไม่ติดโอ้โดน
กูจับเองก็ได้นะ มึงนี่ไม่ไม่มีเซนส์ในการจับเลย เออ เออ
เออ
โอ้ยกดผิดไปกด เอฟ วี ลืมลืมนั่นแหละ
เอา
ยิงแม่งเลยไหม เออคริสแข็งแรงฉวยโอกาสด้วยจับนม
นี่ไอ้
เออแอะ อ่ะกูจับต่อเลย
แน่กู กูไว ผัดกันเร็วผัดกัน
เออผลัดกันอ่ะจับจับจับ
จับไม่ติด
อืม วิ่งหลบวิ่งหลบเดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวมันยิง
จริง
อ่าลงมาแล้ว เออ ส้นตีน โดนโดนโดนฝุ่นที่ปลายส้นตีนเฮ้ย จับแล้วเร็ว เฮ้ยกูเหนื่อย
อยากจะมา
<laughs> โอ้โอ้ยกดผิดอีกแล้ว <laughs> กูต้องหิวแล้วแหละ เกรซบอกอ๋อเดี๋ยวกูตายก่อนที่มึงจะรู้ตัวแน่ๆเลย
คุณกูโดนอู้
เออ เฮ้ยเฮ้ยจับ นี่แหละเอา เร็ว เออ
โอ้ยทำไมมันยาก
ไม่หลุดสักที อ่ะ โอกาสสุดท้าย
เอา
ยิงแม่งเลย นี่ยิงแล้ว
อุ้ยแม่นแม่นเหลือเชื่ออะไรเชื่อเอารีบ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 อ่ะ
อุ้ยแมนแมน โดนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เอ้ยจะจับเอาจับจับนั่นแหละ กูยิงดีกว่าง่ายดีไอ้นี่โดน ทุ่ม อ่าหลับขานี้แหละท่าพิสดารเออ เออ หลุด หลุด
ไอ้หลุด
เส้นเลือดขึ้นสมองแล้ว
เดี๋ยวกูต่อ กูต่อแต่นอนกูบอกว่า
เมื่อไหร่มึงจะหลุดวะเอ้ยมึงลองจะดีอ่ะ
เอา
โอ้กลุ่มท้องแล้วเนี่ย นี่แล้วก็ทุ่ม แล้วก็เอาจับกดอ่าไม่ดัน
ไม่ดัน
อ่าเอาจับแล้วตังมึงจะยิงหรือมึงจะดึงออกก็ได้ อ่าดึงดีกว่า
กูไม่แม่นว่ะ
ไม่แม่น แม่งแถมสายด้วยนะ หลุดเถอะ
ไม่หลุดอีก
โอ้จะลองแล้ว
ชีวิตมึงอ่ะมึงไปก่อนเร็ว
เออ อ่ะไปจับดิอุ้ยโดนตีนเมื่อกี้
ไหนวะอยู่ไหนแล้ว
โหพี่ครับ ไม่เรียกพี่สงสัยต้องให้เรียกแม่
เอา
นี่ยิงโดนแล้วก็ทุ่ม เอากดแล้วนั่นแหละดึง
จะดูแล้วจะ หลุดเสือ
ว้า
เยี่ยมเลย กูเหนื่อยใจกับมึงจริงๆเลยเอา
จะนานไปแล้วเดี๋ยวกูขอจับบ้างคราวนี้ นี่แน่อยากจับกดเอ้ยไม่ใช่ หลุดเออหลุด
ยืนดู ยืนดู
ให้กำลังใจกูด้วย หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
เออ
นี่ให้กำลังใจเห็นไหมให้กำลังใจ
เออ นั่นนั่นมันเรียกกลับนี่ว่ะ เออเออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกว่าจะหลุด
เออ อุ้ยทำไมเจ็บอย่างนี้เอากูดึงไปสิบรอบเลย เออ
มึงรีบมาสู้กับกูได้เลยคือ
เวสเกอร์
กูมีที่มึงบังอาจให้กูกดหลายรอบ
<laughs> มาทิ้งภาระให้แล้วก็ชิ่งหนีไป
เหี้ยเอ้ย
เวยเนย
ทำไมกูไม่มีแรงอีกแล้วอ่ะ
<laughs> มึงมันคนไร้อันดับเข้าใจไหม
โอ้กูซากกด F ตั้งหลายที
เออ